ฮ่าฮ่าฮ่าหนีไปอีกสิทำไมพวกเจ้าไม่หนีพวกเราไปแล้วล่ะ พวกเจ้าอุตส่าห์ลากสังขารมาที่นี่ เพื่อช่วยพวกจอมยุทธระดับแก่นสวรรค์และก็พวกจอมยุทธระดับแตกฉานเองอย่างนั้นเหรอ และตอนนี้สภาพของพวกเจ้าก็ย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิม ด้วยการที่มีพวกเขาเป็นตัวถ่วง เท่ากับความตายของพวกเจ้าถูกกำหนดไว้แล้ว ท่านหัวหน้าตระกูล พากองทัพพยัคฆ์เหินหาวไปซะ เดี๋ยวพวกเราจะป้องกันไม่ให้พวกเขาไล่ตามพวกท่านไปเอง
ฮะ5 ต่อ 30อย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน พวกเขามีจอมยุทธที่แข็งแกร่งกว่าพวกท่านนะ
แม่สาวน้อย อย่าเหมารวมพวกเราว่าเป็นแบบเดียวกับพวกผู้อาวุโสของสำนักมารชั่วร้ายเซ คำพูดของพวกเราเมื่อกี้มันหนักแน่นแล้วก็เข้มงวดเหมือนกับคำสั่งจากกองทัพ พวกเราจะทำตามสิ่งที่พวกเราพูดจริงๆ พวกเราจะไม่ยอมให้มีแม้แต่คนเดียวหลุดลอดผ่านจากพวกเราไปได้ ไม่งั้นล่ะก็ข้าขอเอาหัวของข้าเป็นประกันเลย
ฮะ นี่กฎของตระกูลหลัวเข้มงวดขนาดนั้นเลยเหรอ ใช้คนแค่5 คนเพื่อหยุดยั้งคนหนึ่ง30 คนอย่างนั้นเหรอ และตอนนี้เขายังเพิ่มเงื่อนไขที่เข้มงวดกว่าเดิมอีก โดยที่จะไม่ยอมปล่อยให้ใครแม้แต่คนเดียวหลุดลอดผ่านพวกเขาไปได้อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นข้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท่านผู้อาวุโสจัดการก็แล้วกัน พวกเราจะไปเข้าร่วมกับพวกลูกศิษย์ของสำนักมารชั่วร้ายในการทำลายคลังสมบัติของพวกเขา กองทัพพยัคฆ์เหินหาวตามข้ามา นี่เจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าพวกเขาจะสามารถเฉลี่ยต่อสู้หนึ่งคนต่อศัตรู6 คนได้อะหืม เจ้าไม่ต้องห่วงไปหรอกน่าพวกเขาเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลหลัวที่พี่ชายโจทิ้งไว้ให้กับข้า พวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ของตระกูลหลัวและรักษาคำพูดของตัวเองเสมอ ถ้าเกิดพวกเขาบอกว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะก็งั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาเถอะ
ด้วยการที่หัวหน้าตระกูลปลอดภัยแล้วล่ะก็ งั้นพวกเราก็สามารถต่อสู้ได้เต็มที่แล้วสินะ <laughs> ฮ่าอย่าอวดดีไปหน่อยเลย นี่เจ้าจะบอกพวกเราว่าก่อนหน้านี้พวกเจ้าสู้ไม่เต็มที่อย่างนั้นเหรอ นี่พวกเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าใครกันที่เพิ่งมอบบาดแผลนั้นให้กับพวกเจ้าฮะ ฮะ พวกเราจงใจยอมบาดเจ็บเองต่างหากล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็พวกเราจะมาช่วยหัวหน้าตระกูลได้ยังไงกัน และนั่นเป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่พวกเจ้าจะสามารถทำให้พวกเราบาดเจ็บได้ พวกเจ้าโดดเด่นกว่าคนอื่นๆจริงๆ แข็งแกร่งกว่าจอมยุทธระดับไร้ตัวตนทั่วไป แต่ว่าเจ้าอย่าลืมไป พวกเจ้าต่อสู้แบบสูสีกับพวกเรา ก่อนที่พวกเจ้าจะมาช่วยเด็กพวกนั้น และพวกเจ้าไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกัน และยิ่งตอนนี้เจ้าเหนื่อยกว่าพวกเรามากนัก เจ้าจะต้องต่อสู้แบบ1 คนต่อ 6 คน พวกเจ้าเสร็จแน่ เขาว่าอย่างนั้นแหละ ฮ่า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  นี่พวกเจ้าขำอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าพูดไม่ถูกหรือยังไง ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพูดถูกแล้ว พูดถูกที่สุดเลย แต่ว่านั่นมันหมายความว่าตอนที่พวกเราสู้กันแบบตัวใครตัวมันต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะไปรู้กันล่ะว่าจะมีวันนี้มาถึง วันที่คนแก่อย่างพวกเราต้องร่วมมือต่อสู้กัน ฮ่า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  ในครั้งนี้พวกเราต่อสู้เพื่อพระวานโจ ผู้ที่มีบุญคุณกับพวกเรามากมายนัก มันจะเป็นการดีที่สุดถ้าพวกเราจะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ท่านหัวหน้าตระกูลอาจจะต้องบาดเจ็บแล้วก็ทนทุกข์ทรมานจริงๆก็ได้ และมันจะยิ่งทำให้พวกเราดูแย่ลง
ข้าเห็นด้วย
ฮ่าฮ่าใช่แล้วข้าเห็นด้วย พวกเราก็เห็นด้วย อ๋อ นี่มัน แย่แล้วนี่มันเขตแดนวิญญาณนี่นะ พวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกเราจะตกเป็นเหยื่อของมันมากไปกว่านี้ มันไม่ทำให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนแปลงไปหรอกนะ มีแค่เจ้าสองคนนั้นเท่านั้นที่มีเขตแดนวิญญาณแต่ว่าพวกเราจะทำลายมันลงด้วยการใช้ร่างวิญญาณทั้ง30ร่างโจมตีพร้อมกันในครั้งเดียว ฮ่า ฮะมีบางอย่างผิดปกติ การโจมตีของพวกเราไม่เป็นผลเลยพลังที่พวกเราใช้โจมตีมันสูญสลายหายไป นี่มันกำลังดูดกลืนพลังวิญญาณของพวกเรานี่นะ ขอบเขตวิญญาณของพวกเรานั้นมันคือขอบเขตวิญญาณยินหยางผันแปร พลังของพวกเจ้านั้นจะค่อยๆถูกดูดกลืนจากการเปลี่ยนแปลงของขอบเขตวิญญาณอย่างต่อเนื่องและพลังของพวกเจ้าจะถูกส่งผ่านมายังโลกใบนี้ ใช่แล้วจนกว่าพลังของพวกเจ้าจะหมดลงไปจนไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวและวิญญาณของเจ้าจะต้องพังทลายลง พวกเจ้าไม่มีโอกาสจะฝ่าทะลวงออกมาได้หรอกนะ อย่างนี้นี่เอง พวกเจ้าอย่าเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์ไม่งั้นล่ะก็ขอบเขตวิญญาณนี้จะดูดกลืนพลังของพวกเจ้าไปจนหมด จงรวบรวมพลังวิญญาณของพวกเจ้าไว้ด้วยกันซะและพังทลายขอบเขตวิญญาณนี้ออกไป ยังไงแล้วพวกเราก็เป็นจอมยุทธระดับขั้นไร้ตัวตนถึง30คนเลย มันไม่สามารถสลายพลังมากมายขนาดนั้นที่รวมโจมตีกันเพียงครั้งเดียวได้หรอก <laughs> เจ้าพูดถูกแล้ว ขอบเขตวิญญาณยินหยางผันแปรนั้นมีลักษณะของยินและหยาง ไม่ว่าจะมีคนอยู่ข้างในมากมายขนาดไหนพลังของพวกเจ้าก็จะถูกกลืนกินไปถ้าพวกเจ้าโจมตีแยกกันทีละคน แต่ว่าถ้าพวกเจ้ารวมพลังโจมตีแล้วล่ะก็เจ้าจะสามารถออกมาได้ พวกเขากำลังจะร่วมมือกันโจมตีแล้ว และพวกเราไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ พวกท่านเองก็ควรจะลงมือด้วย ฮ่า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 ไม่มีปัญหา no problem ฮ่าฮ่านั่นมันอะไรนะ ร่างวิญญาณ กรงเล็บโซ่มังกรปีศาจ อ๋อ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 